ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเชื่อว่าวันนี้ก็วันหยุดหลายคนก็เดินทางไปที่บึงฉวาก เพราะว่าวันสองวันนี้มันมีดราม่าขึ้นมาว่าบึงฉวากนั้นเงียบเหงาเหลือเกินนะคะ ไม่ว่าจะมีภาพคนตัวที่ใส่แมสคอตเป็นรูปเต่านั่งเหงาเหงาอยู่ตรงตู้ หรือว่าแมสคอตตัวปลานิโมตัวนี้ที่มันจะเก่าจังเลย
อ๋อเออถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็ดูเก่าจริงๆ
เขาบอกทำไมเก่าจังเลยใช่นี่นะคะ จะมีอันเนี้ยนะคะ แล้วคน
โอ้ยตาน้องเหลืองหมดแล้วอะ
<laughs> ทำงานหนัก
<laughs> โอ้ยข้างหลังขาดแล้วอะอย่างเงี้ย
คือว่าชุดเก่าจังเลยนะคะ ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่าอุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อืม
นอกจากอันนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นภาพนิ่ง หรือเป็นคลิปที่ไม่แน่ใจที่เป็นมัสคอตเต่าอะนั่งอยู่เงียบๆตรงตู้แสดงจัดแสดงอยู่
อ๋อแบบเหงาเหงาใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
นึกออกใช่ไหมตัวเขียวๆอะทีนี้นะคะ จริง ๆ วันนี้เนี่ยพอเป็นกระแสออกมา เมื่อช่วงเช้าเนี่ยคุณหนูนากาญจนาก็เธอก็ชี้แจงเหมือนกันนะคะ บอกว่าถ้าเอาชุดแมสคอตที่เก่าก่อนเนี่ย เธอบอกว่าจริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันใหม่นะแต่ว่าไอ้วันเนี้ยที่เกิดประเด็นเนี่ยเนื่องจากว่ามีการเอาหลาย ๆ ตัวเนี่ยไปใช้ในงานวันเด็กนอกสถานที่เนี่ยนะคะแล้วก็เลยเหลือตัวนี้ประมาณนี้ ซึ่งวันที่โพสต์เป็นวันที่
อืม
11 มกราคมแล้วก็เอาล่ะก็มีคนที่ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็ว่ากันไป
อื ม
แต่ก็อยากจะให้มุมที่ดีๆเนี่ยได้ถูกนำเสนอบ้าง
ครับ
ซึ่ง วันนี้ปรากฏว่าเนี่ยนะคะนักข่าวเนี่ยก็ลงไปพิสูจน์กันหน่อยว่าบึงฉวากเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไร ไปสอบถามนางสุกัญญาเอ็นชัยซึ่งเป็นเจ้าที่ PR ของบึงฉวากนะคะบอกว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาจากทุกภาคมากันเยอะมากคุณผู้ชม แต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะบางตากันหน่อยค่ะ
Confirm ได้เลยนะคะจากภาพที่ทางสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากของเราได้ลงเพจไปบ้างนะคะ เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวต่างมาพักผ่อนที่นี่ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของวันหยุดต่างๆ หรือว่าเทศกาลสำคัญรถติดมากแล้วก็ตู้ปลาของเราเนี่ยนะคะแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว confirm เลยค่ะว่าที่นี่ มี FC ตัวจริงแล้วก็รักปลาแล้วก็เพลิดเพลินกับธรรมชาติที่บึงฉวากแน่นอนค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ บึงฉวากสุพรรณบุรี อุโมงค์ปลาทั้งโซนของน้ำจืด และโซนของทะเล เรายินดีต้อนรับทุกท่านทุกวันมาเที่ยวกันค่ะ บึงฉวากสุพรรณบุรียินดีต้อนรับค่ะ
นี่นะคะ
นั่นไงเขามีตัวใหม่แล้วตัวใหม่เขาก็มี
ใช่ ก็อย่างที่คุณกาญจนาสิบราชาท่านได้ชี้แจงใน Facebook ไง
พอมาเทียบกันแล้วเนี่ยสงสารน้องตัวซีดนี่เลยนะเนี่ย
เธอเป็นขวัญใจเด็ก
ก็น้องใช้งานมานานแล้ว อ่า
แล้วก็ใช้งานกันบ่อยใช่ไหมล่ะ
อืม
นะเนี่ยแม้ก็เขามีการเชิญชวนอย่างที่บอกนะคะว่าบึงฉวากเนี่ยก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่เวลาคนไปที่สุพรรณเนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวกันตกลงมีไหมเต่าเหงาๆของพี่ที่เป็นประเด็นเนี่ยนะคะ
อืม
ถ้ามีเป็นภาพนิ่งก็สามารถขึ้นได้นะ จะได้เห็นว่าบรรยากาศก่อนหน้านี้มันเป็นไหมเนี่ยเธอขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> มันดูเหงาใช่ไหมแต่บอกเลย
หรือเต่างอย
ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่บอกเลยตอนนี้ไม่เหงานะไม่เหงานะคะ
อ่า
คุณสุกัญญายังบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ตรงกับวันเด็กเนี่ยนะก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะอย่างที่ไปดูที่อุโมงค์ปลาบึงฉวากเนี่ยก็กว่า 8,000 คนไอ้เรื่องกรณีดราม่าเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าใช้มานานแล้วนีโม่ผูกพันกับ
อื ม
FC หลายคนก็ชอบนะคะรวมทั้งคนที่ใส่แมสคอตก็มีความผูกพันกับชุดเดิมด้วยเธอ
อื
แต่เอางี้นะก็มีชุดใหม่มาเปลี่ยนให้ตลอดล่ะค่ะนะคะแต่พอมันอาจจะไปโป๊ะเจอจังหวะนั้น
ม
ฉันว่าดีนะคนยิ่งไปเพราะอะไรรู้ไหมพอออกมาปุ๊บเนี่ยมีคนที่เคยไปที่บึงฉวากแล้วก็ออกมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยบึงฉวากเนี่ยมันน่าไปมาก
อืม ผมก็เคยไปสวยชอบมากเลยฮะเนี่ยคือตรงอควาเรียมเนี่ยคือ
พี่ก็เคยไป ใช่
แบบสุดยอดจริงๆอ่ะเวลาเราลงไปข้างล่างอ่ะ
ใช่แล้วค่าเข้ามันหลักสิบนะมันถูกนะคุณผู้ชม
อืม
อย่างจุดไฮไลท์เลยนี่นะคะถ้าเป็นอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำมี3หลังอาคารหลังแรกเนี่ยก็จะแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดน้ำเค็มส่วนที่2เป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งมีความยาวถึง 8.5 เมตรและอาคารหลังที่3เรียกว่าสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลตรงนี้จะมีแสดงพันธุ์ปลาทะเลผ่านอุโมงค์ปลาและบันไดเลื่อนขนาดยาว 75 เมตรรวมทั้งมีตู้ปลาฉลามขนาดใหญ่ให้ชมอีกด้วยใครอยากเห็นจระเข้เขาก็มีนะ
อื
มีแสดงจระเข้ด้วย
ม
นี่ฉันอยากไปอีกรอบนึงเลยอ่ะ
อืมเผลอๆนะเดี๋ยวผมว่าเนี่ยคนเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเป็นกระแสละ
ใช่
แล้วคนน่ะจะอยากไปแล้วอยากไปดูอะไรอยากจะไปดูอีชุดนีโม่ตัวเก่าอ่ะ เออมันเป็นยังไงไหนขอดูหน่อยไอชุดเต่าเหงานั้นอยู่ไหน
<laughs> เต่าเหงา
เออเต่าเหงาตัวนั้นอยู่ไหนนีโม่ตัวนั้นอยู่ไหนอย่างเงี้ย
แล้วความฝันหนึ่งของฉันนะฉันอยากใส่ชุดแมสคอต
เอานึกว่าจากลงบ่อจระเข้เอาภาพจอบ่อจระเข้
อันนี้ เธอไปสิ
เอออยากใส่ชุดนี้เหมือนกันใช่ไหมอ่ะ
น่ารัก ใช่
อืม
น่ารักนะ
เนี่ยเด็กๆชอบ
สนับสนุนให้ไปนะ
เด็กๆก็ไปส่องดูว่าใครอยู่ข้างในหน้า
เนี่ยน่ารักนะคะคุณผู้ชมถ้าว่างเนี่ยก็ไปเที่ยวกันบึงฉวากนะคะ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับสลับอารมณ์ไปดูเรื่องที่หนักๆบ้างนะฮะ